Recycle Mikula original taste. The sugar 1.5 C ingredients, carbonated Mikula, caramel color, acidity regulator, natural flavor, Mikula original taste.
ก็นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเหรียญแคมปัสนะครับเรามาดูเหรียญแคมปัสนะครับ
แล้ว
คุณรู้ไหมครับว่าเหรียญแคมปัสนั้น เล่นยังไง
ก็ไม่รู้คุณช่วยอธิบายหน่อย ช่วยอธิบายหน่อย
ก็นะครับ
คุณขำทำไมครับหน้าผมตลกเหรอครับ
ครับอ่ะนี่นะครับเหรียญแคมปัสเหรียญที่ทุกคนรู้จักกันตั้งแต่ในวัยเยาว์ประถมตั้งแต่สมัยก่อนยุคโบราณกาลเราได้มีการเล่นเหรียญอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเหรียญ คุกกี้รัน เหรียญคุกกี้รันนะครับเป็นเหรียญที่เราจะทำการเอามาแล้วก็
เก่งปะ
อย่าเพิ่งแย่งผมสิครับ อ่ะเราจะให้คุณลามูนะครับสาธิตวิธีการเล่นนะครับ
ครับ เนี่ยครับก็หยิบเหรียญขึ้นมา สองก็ได้สามก็ได้หกก็ได้แล้วแต่ว่าคุณจะวางเท่าไหร่แล้วก็ อะไรเนี่ยเอ้ย แล้วก็โยนมันให้มัน หงายขึ้นอย่างนี้ครับ หงายขึ้นหนึ่งก็ได้หนึ่งหงายขึ้นสองหงายขึ้นสามได้เท่านั้น เราจะมาสาธิตวิธีการเล่นกัน แบ่งแบ่งดิ แบ่งครึ่ง มันครึ่งอะครึ่งปะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ วางหน่อยได้บ้างเนี่ย ขอเบิกตัวช่วยถือไมค์ นี่นะครับทีมงานคนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ของเรา เขาจะมาช่วยถือไมค์ให้เราในวันนี้ มาเล่นกัน
ผมขอลงเดิมพันเลยครับ5 เหรียญ
โอ้โห5 เหรียญหนึ่งสองสาม มันจะหงายไหมก่อน
ทำไมเหมือนเรามาถ่ายการพนันกันเลยวะ
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ใช้เงินมันไม่นับ อ่ะ
ดูไว้นะครับวิธีที่ถูกต้องนะครับ
ดูไว้นะครับน้องๆ เก็บไว้หน่อย ตากล้องเก็บไว้หน่อย
สุดยอดไปเลยครับ
ทำไมทุกคนต้องแกล้งกูวะ หายไปไหนแล้วอ่ะ มันหงายอ่ะได้ปะ
ได้แล้วมั้ง
อุ้ยติดค่ะ
ASMR ASMR ที่จริงอ่ะผมมีทริคที่ดีนะครับผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
ไหนลองโชว์ ทุเรศอ่ะ
ทำไมคุณจะเอาไหมโอ้ย
ตอนนี้คนถือไม้เมื่อยมือแล้ว ดูไว้น้องๆ เฮ้ย ยอมไม่ได้ละ มันเบาไปหน่อย
มึงจะ ASMR เสียงอันนี้เหรอ
ดูไว้นะครับน้องๆ
ผมว่าเราไปที่อื่นกันดีกว่าครับเราเก็บเหรียญเตาะไว้แค่นี้ดีกว่านะครับ
คุณไม่ทิ้งคำคมสักหน่อย
ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในห้องสุดหรูหรา
หรูหรา
โดยที่เรานะครับมีพนักงานต้อนรับนะครับอยู่ด้านหน้าของเรายินดีต้อนรับกับคุณไบรท์ครับ
สวัสดีครับผมนายปริพัฒน์ทองมาวันนี้เราจะไปทางภาษาไทยกันนะครับ
สุดยอดไปเลยครับเราไปที่อื่นกันต่อได้เลยครับ
นั่นสิครับเราไปกันเลยไหมโอเค
นี่นะครับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของห้องของเราคืออะไรครับ
คือเกียรติบัตรนะครับรางวัลชนะเลิศอันดับที่2ตรงๆก็ที่3นั่นแหละครับ เป็นของวันออกแบบป้ายผ้ารณรงค์วันเอดส์โลกนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจเดียวของห้องเรา สุดๆไปเลยกดยัง ไป ตบมือตบมือ ครับในเมื่อบอร์ดห้องฝั่งเนี้ยเรามีเกียรติบัตรละ คุณคิดว่าบอร์ดห้องอีกฝั่งหนึ่งเรามีอะไรเรามีอะไร เรามีอะไร
ก็นะครับจากประสบการณ์ที่ผมอยู่ห้องนี้มาอย่างยาวนานกว่า50 ปีอยู่มาตั้งแต่โรงเรียนนี้ก่อกำเนิดขึ้นมานะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ หลังจากเราอยู่ห้องนี้มานานนะครับเราก็มีศิลปะที่น่าชื่นชมอย่างมากในห้องเราลองเข้ามาดูใกล้ๆครับ นี่นะครับผลงานศิลปะที่มีมานานมากกว่า50 ปีจากยุคเรเนซองส์และยุคไดโนเสาร์
เหยียบลง
เมื่อกี้นี้ไม่มีเหตุการณ์เลยนะครับนี่เป็นผลงานที่ดีมากเลยนะครับลองซูมเข้ามาใกล้ๆครับ คุณจะสังเกตเห็นการถึงการใช้สีอนาโตมีที่เหมาะสมและถูกต้องมีการวางเรียงตามจุดดวงดาวของพีทาโกรัส นะครับ
พีทาโกรัสไม่มีดวงดาวนะครับ
ช่างมันเถอะครับ
แล้วคุณไปจัดของเขาทำไมทำเป็นหัวใจดี
ก็กูเป็นคนทำ
ๆมันไม่เหมือนหัวใจเลยอ่ะ
เหมือนอะไรครับ
เอิ่มพูดได้เหรอครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ควร
ก็นะครับเราก็ลองไปดูที่อื่นกันต่อนะครับ สวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
ทำอะไรอยู่อะ
สวัสดีเพื่อน
ทำอะไรนะ
สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน
โอเคอ่ะเราก็นะครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็เราจะพาไปชมสิ่งมหัศจรรย์สิ่งต่อไปนะครับ เราไปรับชมกันได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอโทษครับ นี่นะครับ เรามีสิ่งมหัศจรรย์นะครับ เราต้องใช้ความพยายามและใช้อุปกรณ์ในการขึ้นไปหาสิ่งน่าอัศจรรย์เหล่านี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตามขึ้นมาเลยครับ นี่นะฮะสิ่งมหัศจรรย์ รูปนี้นะครับมีมาตั้งแต่สมัยยุคเรเนซองส์นะครับ มีมาตั้งแต่เมื่อบรรพบุรุษโบราณกาลตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ ผมเองก็มิอาจทราบได้ ดูจากรูปภาพที่มีอะไรหลาย ๆ อย่างขึ้นแล้ว ผมคาดเดาว่าน่าจะมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และผลิตมาจากที่กรุงสุโขทัยก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะกลายเป็นแบงค์นะครับ
ไม่สงสารกูเลย
อย่างนี้แหละถ่ายเลย
ใครอะ
ถ่ายแล้ว